สวัสดีครับผมผม D3X Gamer นะครับในเกม Ark Survival Evolved นะครับ ตอนนี้นะครับเราก็อยู่ที่บ้านของเราเองนะครับ ซึ่งเราเจออะไรบางอย่างลอยมาเมื่อมอยู่ข้างหน้านะฮะนั่นก็คือ คือเอ้าหนีทำไมล่ะ เฮ้ย ชื่ออะไร อย่าเพิ่งหนี คืออะไรครับ มันคือเจ้าตัวนี้ครับ Y Male Diplo อะไรวะชื่ออะไรวะ Diplo Cartius หรือเปล่าวะ Diplocaulus นะครับ Caulus อะไรสักอย่างมันคือ นี่ยิงแม่งเลยมันคืออะไรไม่รู้ครับยิงแม่งเลยครับ มันเป็นตัวที่เพิ่มเข้ามาใหม่นะครับใน patch สองอะไรวะ patch อะไรวะ patch เวอร์ชันนะครับเวอร์ชันเพิ่มเข้ามาใหม่ในเวอร์ชันสองสี่แปดจุดศูนย์นะครับก็คือมันคือมันคือน่าจะเป็นซาลาแมนเดอร์นะครับ ก็ใน patch เขาก็ confirm แล้วก็เคลมไว้ว่าไอ้เจ้าตัวนี้เนี่ยมันเฮ้ยเชี่ยทำไมไวจังวะ เวลามันเดินบนดินนี่มันช้านะครับ แต่เวลามันว่ายน้ำแล้วโอ้โห นี่ไง หลับยังหลับแล้วนะครับ หลับใต้น้ำซะด้วย โอเค ได้สีม่วงมานะครับ ก็เลเวลยี่สิบเป็นตัวผู้เนี่ยไอ้เจ้าตัวนี้นะครับ มันก็นะครับเขาเคลมว่ามันสามารถเนี่ยช่วยในเรื่องของเวลาเราดำน้ำนะครับ ก็สามารถเกาะหลังมันไปได้นะครับ แล้วก็เอ่อเราสามารถหายใจได้จากผิวหนังของมันนะครับพูดง่ายๆคือว่าเราไม่จำเป็นต้องทำชุดประดาน้ำอีกแล้วนะครับ เนื่องจากชุดประดาน้ำเนี่ยใช้ของอะไรเยอะแยะมากมายนะครับ ก็เอาเจ้าตัวนี้ไปด้วยนะครับอ่าแต่ว่าถ้าเกิดคุณว่ายน้ำจริงๆคุณก็ต้องระวังฉลามนะครับ ไม่งั้นเนี่ยคุณอาจจะเดี้ยงได้นะครับโอเค step เดิมนะครับไอ้เจ้าตัวนี้เป็นสัตว์กินเนื้อนะครับผมก็เดี๋ยวเราก็จะรอนะครับให้มันยังไงให้มันหิวเยอะๆนะฮะแล้วเดี๋ยวเราก็จะเอาเนื้อน่องเนี่ยใส่ทีเดียวนะครับ เนื่องจากว่าเนื้อน่องเนี่ยเราสามารถเก็บในตัวได้เยอะแล้วนะครับเป็น mod stack นะครับจากอันเดิมเนี่ยเนื้อน่องจะเก็บในตัวได้ได้แค่ชิ้นเดียวอะไรเงี้ยต่อหนึ่งอันมันมันจะเสียไวมากนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราก็จะ ทำการฆ่าแล้วก็เซิร์ฟเวอร์เป็นคูณคูณสิบด้วยนะครับเราจะทำการฆ่าเขาเรียกอะไรตัวอะไรวะพาราเซอร์นะครับไอตัวที่มันคอยาวๆหน่อย ขาเหมือนเหมือนเหมือนช้างนะฮะช้างผสมอะไรวะ <laughs> นั่นแหละนะฮะตัวนั้นเนี่ยจะให้เนื้อน่องอย่างน้อยก็ ยี่สิบสามสิบ อันเลยนะครับเอามาโยนทีเดียวเนี่ยน่าจะน่าจะตื่นเลยนะครับเลเวลแค่ยี่สิบเอง นะครับแล้วดูหน้าตามันนะฮะ เอาเฮ้ย เดี๋ยว อยากเห็นเว้ย อยากเห็นน่ะจะลงยังไงจะไปเห็นหน้ามันยังไงเนี่ยครับดูปากมันนะครับมีฟันด้วย แล้วก็แบบตาแบบเหมือนกบนะฮะ เฮ้ยน่ารักมากอ่ะ เนี่ยนะครับเขามีออกซิเจนให้นะครับด้านบนหัวนะครับ เห็นไหมครับออกซิเจนอยู่ หนึ่งพันสองร้อยหกสิบ นะครับแล้วดูออกซิเจนในตัวเราอยู่ที่สองร้อยเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดเราเอามันดำน้ำไปด้วยเนี่ยเราก็สามารถสูบออกซิเจนจากตัวมันนะครับให้ลดลง แล้วก็มาเป็นของเราได้นะครับก็จะสูดได้หลายทีมากพูดง่ายๆเวลาคุณว่ายน้ำเนี่ยคุณลงไปเก็บไข่มุกอะไรที่ก้นทะเลเนี่ยเอาตัวนี้ไปด้วยนะครับน่าจะ น่าจะพอฟัดพอเหวี่ยงพอไหวนะฮะแต่ว่าอย่าลืมนะครับว่าต้อง ต้องดูด้วยว่ามีฉลามหรือเปล่านะครับผมคิดว่ามันคงจะบู๊ไม่ค่อยเก่งหรอก นะครับ อ่ะโอเคเดี๋ยวเราร้อยมันหิวแล้วกันนะครับ เดี๋ยวตัดภาพให้ดูอีกทีนึงนะฮะท่านผู้ชมตอนนี้ก็เช้าแล้วนะครับเราผ่านไปหนึ่งคืนนะครับก็ ประมาณตีห้าครึ่งนะฮะก็ ถือว่าค่าดาวนะครับถือว่าลดลง มันก็ไม่ได้ลดลดลงไวนะครับแต่ว่าค่าดาวของไอ้เจ้าสัตว์ตัวนี้มันน้อยนะฮะมันก็เลยเหมือนกับว่าลงไว นะครับแต่จริงๆแล้วเราปั๊ม หนึ่งขวดเนี่ยจะเพิ่มประมาณสี่สิบนะครับค่าค่าดาวนะ อ่าจากลองนี้ลองดูนะครับปั๊มไปหนึ่งขวดนะฮะ มันจะขึ้นประมาณสี่สิบแล้วก็จะลดลงเหมือนเดิม ก็ถือว่าถือว่าไม่ไม่ได้จับยากเย็นอะไรเนี่ยอ่ะขึ้นมาละสี่สิบแล้วก็ลดนะฮะ ก็หนึ่งคืนผ่านไปนะครับก็หิวไปประมาณสามร้อยนะครับ ค่าความหิวนะสามร้อยกว่านะครับเกือบสี่ร้อย ก็น่าจะกินได้ หกชิ้นนะครับเนื้อน่อง หกถึงเจ็ด ชิ้นผมคิดว่าน่าจะตื่นนะเพราะว่า เซิร์ฟมันคูณด้วยฮะ เซิร์ฟมันเป็นเซิร์ฟคูณด้วยนะครับโอเคไอ้เจ้าพาราเซอร์ตัวนี้ก็เดินมาติด bug ให้เราฆ่าได้อย่างสบายใจเฉิบ หรือเปล่าวะ จิ้มแม่ง อืมอืมเอาก่อนเอาก่อนที่มันจะทำเราได้วิ่งตามตูดมันวิ่งตามตูดมันโอ้โอ้โอ้ my god โอ้โดนกระทืบแล้ว ฆ่ามันฆ่ามันตายสิมึงตายสิมึงตายสิ ทำไมมันอึดจังวะเวลอะไรเนี่ยเวลเจ็ดเองไม่ใช่เหรอ เฮ้ยตายแล้ว โอเค เอาน่องไม้ฆ่าซะดีๆอุ้ยสิบยี่สิบชิ้นแล้ว โอ้โหสามสิบหกชิ้นครับไม่ตื่นให้มันรู้ไปฮะสามสิบหกชิ้นนี่นานมากนะครับกว่าจะแบบว่ากว่ามันจะเน่าเพราะมันจะเน่าทีละชิ้นนะครับ เอาเฮ้ยแล้วสัตว์กูไปไหนแล้ว อยู่ไหนอะอยู่นี่ใช่ไหม โอเค โยนเข้าไปเลยนะครับทั้งหมดสามสิบกว่าชิ้นปุ๊บดูที่มันจะกินกี่ชิ้นป้าบ สอง สามชิ้นเองนะครับ ซาลาแมนเดอร์ ผมไม่รู้ว่าพิมพ์อย่างนี้เปล่านะ <laughs> มั่วนะครับ มีตัว R ป่ะ ซาลาแมนเดอร์ มีป่ะ ลองดูนะฮะ อ่า มันขี่ได้ป่ะ ขี่ไม่ได้เหรอ ไหนตามมาดิ เราสั่งให้มันตามนะครับ อ่ะ สมมติเราลองดำน้ำดูนะฮะ ให้มันตามมา อ่ะ เราลองดูแถบ อุ้ยน่ารักอ่ะ ดูหน้าตามันดี ท่านผู้ชมดู มันเหมือนแบบ เหมือนกบหรืออะไรเนี่ย <laughs> โคตรน่ารักเลยอ่ะ ขี่ไม่ได้เนี่ย อ่า เรากด E เพื่อเทคออกซิเจนนะครับ อ่า ผมลองดูออกซิเจนผมตอนนี้อยู่ที่ อ่า อยู่ที่ สามสิบ แล้วนะครับ จะหมดแล้ว ให้มันออกออกออกก่อนแล้วนะครับ เดี๋ยวผมค่อยกินนะครับทีเดียว ออกซิเจนหนึ่งร้อยนะฮะ ลองดู มันจะลดไปหนึ่งร้อยหรือเปล่า ปึ๊บ อ่า ลดไปหนึ่งร้อย ทีนี้เราก็กลับมาเต็มเหมือนเดิมนะครับ ก็จะลดไปทีละหน่อยทีละหน่อย เพราะงั้นเนี่ย ยิ่งเราแบบยังไงอะ ออกซิเจนตัวนี้เนี่ย อ่า ถ้าเกิดเลเวลเยอะๆนะครับ เราก็ปั๊มออกซิเจนไปเยอะๆก็ได้นะครับ แล้วเราก็ อ่า อัพออกซิเจนกับเลือดนะครับ เยอะๆ เวลาเราลงไปในน้ำเนี่ย เราก็ไม่ต้องอะไรมากมาย ไอ้เหี้ยเสียงร้องน่ากลัวมาก เสียงร้องโคตรน่ากลัว อ่า กินอีกนะครับ เดี๋ยวก็ให้มันขึ้นมาที่น้ำทีเดียวนะครับ แล้วให้มันแบบรีออกซิเจนทีเดียวนะครับ ก็เต็มเหมือนเดิม อย่างเงี้ยฮะ เราก็สามารถว่ายน้ำแบบสบายๆนะครับ เก็บของสบายๆเลย ซึ่งไอ้ตัว ไอ้เจ้าตัวนี้เนี่ยมันว่ายน้ำไวมากนะครับ ลองดูนะฮะ มันจะไวแค่ไหน ตามมา โอ้โห ดูมันไวมาก อันนี้คือว่ายธรรมดานะครับ ไม่ได้สปรินต์ด้วย อ่า ถ้าท่านผู้ชมเห็นตอนมันสปรินต์เนี่ย ก็จะเห็นจากตอนที่ตอนแรกนะครับ ที่ผมพยายามจะยิงมันนะครับ มันไวมาก โอเคครับ ก็ อุ้ยอุ้ยอุ้ยก็คลิปนี้นะครับ ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับ กับการจับไอ้เจ้าซาลาแมนเดอร์ตัวนี้นะครับ หรือว่าชื่อภาษาอังกฤษมันชื่อ ชื่อ ชื่ออะไรวะ อะไรดูพลิอะไรสักอย่าง อุ้ย ชิบหายแล้ว โอ้โห ปิรันย่า สู้เหรอฮะ สู้เหรอ ซาลาแมนเดอร์กูโหดนะ อุ้ย มันไล่กัดซาลาแมนเดอร์ โอเคครับผม ก็คลิปนี้จบไปเท่านี้กันนะครับ กับการจับไอ้เจ้าตัวซาลาแมนเดอร์น้ำผู้น่ารักนะครับ มันสามารถวิ่งขึ้นบนบกได้ด้วยนะฮะ ลองดูวิ่ง น่ารักต้วมเตี้ยมนะฮะ อ๋อ น่ารักจริงๆ โอเคท่านผู้ชม นะครับ ก็ patch ใหม่จริงๆมันมีมาทั้งหมดสามตัวนะครับ จะเป็นตัวจระเข้ที่กระโดดขึ้นมาจากน้ำได้เนี่ย กับอีกตัวหนึ่งนะครับ ก็เป็น มันจะบอกว่าเป็น มันเป็น ยังไงอะ เป็น <laughs> ผมไม่รู้จะบอกยังไงอะ จะบอกว่ามันเป็น ม้าก็ไม่ใช่ เป็นลาก็ไม่ใช่นะฮะ จะเป็นลิงก็ไม่ใช่ มันเป็นกึ่งม้ากึ่งลิงแล้วกันนะฮะ มันสามารถวิ่งได้เราขี่ได้นะแล้วก็ถือก้อนหินเขวี้ยงได้ นะครับ ก็ในถ้าเกิดเป็น ดี แอล ซี Scorched Earth นะครับ เขาก็จะมีโกเลมใช่ไหมฮะ แต่ ดี แอล ซี ตัวนี้เนี่ยก็จะมีไอ้เจ้าตัวกึ่งม้ากึ่งลิงนะฮะ ตัวนี้มาทดแทนนะครับ ก็ถือถือหินขว้างใส่บ้านได้นะครับ ก็สามารถบุกบ้านได้ได้โอเคกว่านะฮะ อ่ะ ครับ คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้กันนะครับ ส่วนคลิป จับตัวอื่นเนี่ยเดี๋ยวผมจะทยอยลงแล้วกันนะฮะ วันนี้ก็ลากันไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ